อ่ะนี่มาเริ่ม chapter แรกนะคะ limit แล้วก็ continuity นะคะอ่ะคราวนี้มาดูก่อนว่า limit มันคือยังไง อันนี้พี่บอกว่ามันเป็น informal definition นะ ก็คือมันจะมี definition ที่แบบมัน formal กว่านี้นะคะ อันนี้เอาแบบเข้าใจง่ายๆภาษามนุษย์แล้วกันเนาะ อันนี้เราบอกว่าf เนี่ยมี limit ของ fx นะคะที่ x เข้าใกล้ a นะคะมีค่าเท่ากับ l อ่ะก็ต่อเมื่อ fx เนี่ยเข้าใกล้ l นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ a โอเคเนาะ อันนี้พี่เขียนแทนสัญลักษณ์ลิมิตของ fx นะคะที่ x เข้าใกล้ a ด้วยสัญลักษณ์หน้าตาอย่างนี้นะ ก็คือลิมิตย่อด้วย lim นะคะ fx condition คือ x ต้องเข้าใกล้ a มีค่าเท่ากับ l หน้าตาอย่างนี้เนาะเมื่อ fx เข้าใกล้ l ที่ x เข้าใกล้ a นี่หมายความว่าไง ก็คือยิ่ง x เราเข้าใกล้ a y ก็จะเข้าใกล้ l แค่นั้นเอง ฟังง่ายๆ เช่นพี่บอกว่าคนนี้พี่ขอเสกฟังก์ชันขึ้นมาแล้วกันเนาะ ขอเป็น y เท่า x นะสมมติ อ่ะคนนี้เป็น y เท่า x เช่นพี่บอกว่ายิ่ง x เนี่ยขยับเข้ามาใกล้0มากเท่าไหร่ สมมติพี่เลือก0มาก่อนนะ ยิ่ง x ขยับเข้ามาใกล้0เท่าไหร่ y ก็จะยิ่งขยับมาใกล้0เท่านั้น พอ get ปะเช่นพี่บอกว่า x ของพี่มีค่าเป็น 0.1 สมมตินะ x มีค่าเป็น 0.1 y ก็ต้องเป็น 0.1 ด้วยใช่ แต่ถ้าขยับไปมากกว่านั้นน่ะ ถ้า x มีค่าเป็น 0.01 อย่างเงี้ย y ก็ต้องมีค่าเป็น 0.01 ด้วย เห็นไหม ยิ่ง x ขยับเข้ามาใกล้ 0 มากขึ้นเท่าไหร่ y ก็จะยิ่งขยับมาเข้าใกล้ 0 ขึ้นเท่านั้น เนาะ แสดงว่าลิมิตของ gx นะคะที่ x เข้าใกล้ 0 มีค่าเท่ากับ 0 นั่นเอง ก็คือที่ x เกือบๆจะเป็น 0 y เกือบๆจะเป็น 0 อ่ะ คราวนี้ถ้าเราใช้คอนเซปต์เดียวกันมาดูที่ x เป็น 2 บ้าง คราวนี้อย่าลืมว่าการทำลิมิตเนี่ย ลิมิตของ condition ของลิมิตเราเนี่ยค่ะ ไม่ได้หมายความว่า x ของเราเนี่ยจะต้องเท่ากับ a นะ แต่มันหมายความว่า x ของเราเนี่ยมันพุ่งเข้าไปหา a มันเข้าไปใกล้ๆ a มันเฉียดเฉียด a นะคะ เพราะงั้นลิมิตของ gx ที่ x เข้าใกล้ 2 ก็หมายความว่า x ของเราเนี่ยเกือบๆจะเป็น 2 และ แต่มันไม่ใช่ 2 นะ พุ่งเข้าไปหา 2 แต่ไม่ใช่ 2 นะคะ เพราะงั้นถ้าสมมติเรามาดูที่ x เข้าใกล้ 2 เนี่ย ในที่นี้ก็คือ 2.1 หรือ 1.9 อะไรอย่างเงี้ย เช่น 2.00001 นะคะ หรือว่า 1.9999 อะไรประมาณนี้ค่ะ เห็นปะก็คือ x เข้าใกล้ 2 เกือบๆจะเป็น 2 แต่ยังไม่ใช่ 2 นะคะ เพราะงั้นที่ x เกือบๆจะเป็น 2 แต่ยังไม่ใช่ 2 เนี่ย y ก็เกือบๆจะเป็น 2 แต่ยังไม่ใช่ 2 เหมือนกัน อ่ะ เช่นพี่บอกว่าที่ x เป็น 1.9999 y ก็ต้องเป็น 1.9999 ที่ x เป็น 2.00001 อ่ะ y ก็ต้องเป็น 2.0001 ใช่ไหม พี่อาจจะพูด0เกินไปตะกี้ไม่เป็นไรแล้วกันเนาะเอาแบบเอาตามจอแล้วกันนะ อ่ะเพราะฉะนั้นเห็นไหมยิ่ง x เข้าใกล้ 2 เท่าไหร่ y ก็จะยิ่งเข้าใกล้ 2 เหมือนกันนะคะ เพราะงั้น f ลิมิตของ gx นะคะที่ x เข้าใกล้ 2ตะกี้เผลอพูด f ป่าวะ อ่ะลิมิตของ gx ที่ x เข้าใกล้ 2 นะคะก็จะมีค่าเป็น 2 นั่นเองได้ไหมที่ x เกือบๆจะเป็น 2 นะคะ y ก็เกือบๆจะเป็น 2 ก็แค่นั้นเลยนะคะอย่าลืมดูแค่ค่าข้างๆก็พอ x เกือบๆจะเป็น a y เกือบๆจะเป็น l นะคะแสดงว่าลิมิตของ fx ที่ x เข้าใกล้ a อ่ะก็จะมีค่าเท่ากับ l อ่ะถัดมานะคะมาดู 1.2 เช่นพี่บอกว่าลิมิตของ fx ที่ x เข้าใกล้ 1 นะคะนี่พี่ใช้ fx เป็น 1 ส่วน x นะ เห็นไหมที่ x เข้าใกล้ 1 ก็คืออยู่รอบๆ 1 นะคะ อยู่ข้างๆ 1 นะ y ก็จะอยู่ข้างๆ 1 เหมือนกันเห็นปะ1 1 เห็นไหม x อยู่แถวนี้ ฝั่งนี้ อ่ะ y ก็จะอยู่ข้างๆ 1 เหมือนกันฝั่งนี้ฝั่งนี้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นลิมิตของ x ที่เข้าใกล้ลบ1ของ 1 ส่วน x นะคะ ก็คือคล้ายๆกันเลย ที่ x เกือบๆจะเป็นลบ1นะคะ ก็คืออาจจะเป็นลบ 0.999 นะคะ หรืออาจจะเป็นลบ 1.001 อย่างเงี้ย y ก็เกือบๆจะเป็นลบ1เหมือนกันเห็นไหมก็คือ หน้าตาอย่างนี้นะคะลบ0จุดสมมติเป็นลบ 0.999 แล้วกันนะจะได้เห็นภาพลบ 0.999 ก็อยู่ตรงนี้ลบ1ส่วน 0.999 ก็อยู่ตรงนี้ ใช่ไหม โอเคเนาะแต่คราวนี้ถ้าสมมติว่าเรามาดูที่x เข้าใกล้0บ้าง ที่ x เข้าใกล้0เนี่ย ถ้าสมมติเรามาดูความเข้าใกล้0สมมติพี่หยิบ x ที่เข้าใกล้0มาสักตัวหนึ่งเช่นพี่บอกว่าเลือก x เป็น 0.00001 แล้วกันนะ คราวนี้สังเกตว่า y ของเราเนี่ยพุ่งขึ้นไปด้านบนใช่ไหมคะก็คือลิมิตมันเหมือนจะไปเป็น infinity ใช่ไหมแต่ทางเดียวกันถ้าสมมติพี่หยิบ x เข้ามาเป็นลบ 0.00001 อ่ะ คนนี้ก็เข้าใกล้0เหมือนกันถูกไหม แต่ว่าลิมิตของเราเนี่ยมันดันพุ่งไปหาลบ infinity ได้ไหมคะเพราะมันย้อนแย้งกันเองเห็นปะ แสดงว่าถ้าสมมติว่า x เรามีสองข้างนะคะที่ลิมิต เข้าใกล้ฝั่งเนี้ยพุ่งไปข้างหนึ่งลิมิตเข้าใกล้ฝั่งเนี้ยพุ่งไปอีกข้างหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะให้เราตอบ does not exist นะคะ does not exist นะคะก็คือเดี๋ยวเราจะใช้ตัวย่อ does not exist ว่าเป็นDNE นะคะ DNE โอเคเนาะ เพราะงั้นเราก็เลยเกิดคอนเซปต์ของลิมิต2ข้างนะคะก็คือดูลิมิตทางด้านซ้ายกับลิมิตทางด้านขวานะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดอีกทีนึงใน one side limit นะคะอันนี้แอบให้ spoil ไปก่อนว่าถ้าสมมติว่าเรามีค่าที่มันเข้าใกล้2ข้างก็สรุปไม่รู้ค่าไหนใช่ป่ะก็ตอบ does not exist ได้เลยนะคะ อันนี้มาดู limit rule นะคะนี้แบบ recall ม.ปลายนะ อันแรกคือลิมิตของค่าคงที่ได้ค่าคงที่นะคะลิมิตของ x ที่ x เข้าใกล้ a อันนี้ก็ตรงๆใช่ไหมถ้าเป็น y เท่า x นึกถึงตัวอย่างที่พี่ยกให้ในตัวอย่างแรกนะคะที่ y เท่า x เจ้าตัวยิ่ง x เข้าใกล้ a เนี่ย เจ้าตัวค่า a ก็เหมือนจะเอาลงไป sub ตรงนี้ได้นะคะ ก็คือเป็น ลิมิตของ x เข้าใกล้ a ลิมิตของ x ที่ x เข้าใกล้ a ก็คือจะเท่ากับ a นะคะ อันนี้มาข้อ 3 ข้อ 3 ก็คือถ้าสมมติลิมิตของ f(x) ที่ f(x) เท่ากับลิมิตของ f(x) นะคะ ที่ x เข้าใกล้ a เนี่ยเท่ากับ l ลิมิตของ gx ที่ x เข้าใกล้ a เท่ากับ m นะคะ เราจะได้ 3 ข้อนะคะ ก็คือข้อแรกเอาลิมิตมาบวกกัน ก็คือสามารถเอาลิมิตมาบวกกันตรงๆได้เลยนะคะ ก็คือลิมิตของ f(x) บวกด้วย gx เนี่ยก็จะเท่ากับ l บวกด้วย m นะคะ หรือว่าลบกันก็ได้นะ ก็คือลบกันตรงๆ หรือว่าลิมิตของการคูณนะคะ ก็คือลิมิตของ gx คูณด้วย f(x) เนี่ยก็จะเท่ากับ l คูณ m นะคะลิมิตมาคูณกันได้เลย ข้อสุดท้ายgx หารด้วยfx หารด้วย gx นะคะก็จะเท่ากับ l ส่วน m นะคะ ก็คือ เอามาหารกันตรงๆได้เลย แต่ว่าจะมี condition นิดนึง ก็คือขอ m ที่มันไม่ใช่0โอเคเนาะ แต่คราวนี้อย่าลืมนะคะ เวลาจะใช้limit rule เนี่ยให้ระวังมากๆ มันจะต้อง define มาก่อนนะคะ อันนี้คือจะต้องหาค่าได้มาก่อนนะ คือจะต้องรู้มาก่อนนะว่าเป็น L เป็น m นะคะ ถึงจะเอามาแทนได้นะ ให้ระวังนะ อย่าไปแทนมั่วนะคะ ต้องรู้มาก่อนว่า fx gx หาค่าได้แน่ๆ ลิมิตของมันนะ ถึงจะเอามาบวกลบกันได้ แล้วก็ข้อสุดท้ายเป็นการ ใส่ root นะคะ root ที่ n ของ fx นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ลิมิตของ fx จะต้องหาค่าได้มาก่อนนะคะ แล้วก็มีค่าเท่า l นะ เราถึงจะเอาไปใส่รากที่ n นะคะ ก็คือใส่เป็น n root ของ l อย่างนี้ได้เลย โอเค อันนี้มาลองคำนวณง่ายๆนะคะ โดยใช้ limit rule อันแรก ลิมิตค่าคงที่ได้ค่าคงที่ใช่ไหมคะ แสดงว่านี่ตอบ 5 ลิมิตของ x ที่ x เข้าใกล้ a ก็ตอบ a นะคะ ก็คือเอา a ลงไปแทนที่ x ได้เลย ลิมิตของx บวก3นะคะที่ x เข้าใกล้ 1 ก็คือเอา 1 ลงไปแทนได้เลยนะ ก็คือเป็น อาจจะใช้กฎลิมิตก่อนก็ได้นะ ก็คือแบบอาจจะกระจายลิมิตเข้ามาก่อนนะคะ ก็คือใช้กฎข้อนี้ ใช่ไหมคะ ก็คือเอา fx บวก gx เนี่ยสามารถใช้ลิมิตของมันบวกกันได้เลย แสดงว่าตรงนี้เป็นลิมิตของ x ที่ x เข้าใกล้ 1 ลิมิตของ 3 ที่ x เข้าใกล้ 1 อันนี้ก็จะมีค่าเป็น 1 บวกด้วย 3 ก็คือ 4 นะคะ คราวนี้พี่แอบ spoil ว่าเจ้าตัวอย่าง 3 ตัวเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราจะคำนวณลิมิตของ x เข้าใกล้ a นะคะ ของ fx เนี่ย มันก็แค่คำนวณ fa ก็เสร็จแล้วปะ ใช่ไหม แต่คำถามคือมันทำได้ทุกข้อไหมนะคะคำตอบคือมันทำไม่ได้ทุกข้อ มันทำได้แค่บางข้อ คราวนี้มาลองดูว่าข้อแบบไหนที่ทำได้นะคะ อันนี้ขอแอบเติม fa นะตะกี้ ถ้าสมมติว่าแทนลงไปแล้ว fa ของเราเนี่ยมันได้เป็นตัวเลข แสดงว่าทำได้ก็คือตอบได้เลย ใช่ไหม แต่ถ้าได้0 0 0 ได้ undefined เนี่ยได้ฟอร์มแปลกๆเนี่ยอาจจะต้องแบบไปทำต่อนะคะ เช่น example 1.4 อันนี้คือเติม x ด้วย a เราได้ตัวเลขออกมานะคะ แสดงว่าค่าลิมิตก็คือตอบได้เลย เช่นข้อแรกพี่ sub x เป็น 4 เห็นไหม อย่างนี้คือคิดออกมาได้เป็นตัวเลขเห็นปะก็ตอบเลย 1 นะคะ ง่ายๆ อันนี้แทนลบ1ลงไป ลองบวกเลขซิเป็นตัวเลขไหม ก็เป็น1บวก2บวก5เป็น8นะคะ ก็เป็นตัวเลขก็ตอบเลยเห็นปะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ แทน10ลงไปได้11ก็ตอบเลยนะคะ แทน sin x ก็เป็น sin พายส่วน4ใช่ไหมคะ sin พายส่วน4ได้อะไรนะ รูท2ส่วน2ใช่ไหมคะ ใครไม่แม่นตรีโกณฝากไปทวนนะคะ นับ5นิ้วก็ได้นะพายส่วน4คือ45องศาใช่ไหม sin ของมันคือรูท2ส่วน2แทน x เป็น3 3ลบ1ส่วน3บวก5แทนปั๊บได้เศษส่วนใช่ไหมคะ ก็ตอบเลย แทน x เป็น1 1กำลัง2บวก2บวก1ใช่ไหมได้1ส่วน4ก็ตอบเลยนะคะ คราวนี้ประเด็นคือถ้าแทนได้เนี่ยแทนเลย แต่ว่าถ้าแทนไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ก็ต้องไปทำอย่างอื่นต่อนะคะ ทำอย่างอื่นในที่นี้คืออาจจะต้องจัดรูปนะคะ คือมันจะมีอยู่ไม่กี่อย่างนะ อาจจะต้องจัดรูปนะคะ แล้วบางทีอาจจะเจอฟอร์มที่มันตัดกันได้ คราวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเหตุผลที่มันตัดกันได้ก็เพราะว่าอย่าลืมว่าการที่เราดู x ที่มันเข้าใกล้ a เนี่ย x ของเราไม่ใช่ a นะคะ เช่นพี่บอกว่าพี่มี x ส่วน x อย่างเงี้ย ที่ลิมิตของ x เข้าใกล้0คำถามคืออย่างเงี้ย x ตัด x ได้ไหมคำตอบคือตัดได้ทำไมถึงตัดได้เรียนมาในม.ปลายบอกว่าตัดไม่ได้นี่ ห้ามตัดด้วยตัวแปรจำได้ไหม แต่ว่าอันนี้มันตัดได้เพราะอะไร x ของเราไม่ใช่0ไง คือมันตัดได้เมื่อไหร่ เมื่อ x ไม่ใช่0แต่คำถามคือ x ที่เราดูเนี่ยมันใช่0ไหม มันไม่ใช่ มันคือ x ข้างๆ0ต่างหาก พอ get เนาะ แสดงว่าถ้าเราเจอ พหุนามที่ factor บน factor ล่างมันดันตัดกันได้ ก็ตัดกันได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ผิดกฎคณิตศาสตร์ เพราะว่าตัวส่วนไม่ใช่0นะคะ หรือว่า factor ที่เรากำลังจะตัดกันไม่ใช่0 0 0นะคะ แต่เป็นคนที่อยู่ใกล้ๆต่างหาก ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้ เห็นปั๊บเนี่ยเราแทนค่า x ก่อนเลยนะ เพราะฉะนั้นเจอลิมิตลองแทนดูเผื่อฟลุกนะ เผื่อฟลุกเหมือนเป็น example แรกนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่มาแค่ข้อเดียว 2 ข้อให้เราคำนวณเก็บคะแนนนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิธีถัดไปนี่แหละก็คือต้องจัดรูปนะคะ อ่ะอันดับแรกพี่แทน3ดูก่อนเลย แสดงว่าด้านบนกลายเป็น1ส่วน3ลบ1ส่วน3ได้0นะคะ ด้านล่างเป็น3ลบ3ได้0พอ get ไหมเพราะ0ส่วน0เนี่ยห้ามไปตอบ0นะคะ0ส่วน0เนี่ยมันอยู่ในฟอร์มที่มัน undefined แต่คราวนี้ถ้าสมมติ0ส่วน0เนี่ยมันยังจัดรูปได้ต่อนะคะ อ่ะคราวนี้มาลองจัดรูปซิ เราอาจจะแบบพี่ทำไมผม0ส่วน0แล้วมันไม่ undefined อย่าลืมว่า x ของเราไม่ใช่3ไง เราแอบแทนเป็น3ไปก็จริงแต่ x เราไม่ใช่3นะคะ x เรามันคือคนข้างๆ3เนาะ อ่ะคราวนี้เราก็มาจัดรูปต่อนะคะ x เข้าใกล้3ด้านบนเป็น3ลบ x อันนี้พี่ปรับด้านบนให้เป็นเศษส่วนเดียวกันนะคะ ก็คือ อันแรกคูณด้วย3ส่วน3นะคะ อันที่2คูณด้วย x ส่วน x นะ กลายเป็นส่วน 3x ด้านบนเป็น3ลบ x ด้านล่างเป็น 3x คราวนี้เราก็เศษส่วนซ้อนกันตบ ขึ้นมา flip นะคะ แต่อย่างนี้สังเกตว่า x ลบ3กับ3ลบ x เนี่ย มันคล้ายๆจะตัดกันได้ใช่ไหม พี่ดึงลบออกมานิดนึง นะคะ ให้มันฟอร์มเดียวกัน เห็นปะแสดงว่า2นี้ตัดกันได้ฟึบฟึบกลายเป็นลิมิตของ x เข้าใกล้3นะคะลบ1ส่วนด้วย 3x ก็ ลองแทนค่าอีกรอบซิลบ1ส่วน9ก็ตอบเลยนะคะเพราะงั้น concept คือถ้าสมมติเรามี ค่า a นะคะที่แทนลงไปแล้วมันดันได้0ส่วน0แสดงว่ายังมีหวังนะคะยังมีหวังที่นี่คืออย่าเพิ่งรีบตอบ0นะคะต้องไปจัดรูปต่อ จัดรูปเสร็จปั๊บ เราตัดปุ๊บปุ๊บตรงนี้ได้ก้อนใหม่มาลองเอา3ไปแทนในก้อนใหม่ซิได้ตัวเลขหรือยังถ้าได้ตัวเลขแล้วก็ตอบเลยนะคะถ้ายังได้0ส่วน0อีกก็ต้องไปตัดต่อนะคะคราวนี้พี่แอบให้ดูนิดนึงว่าทำไมตัดแล้วมันถึงคำนวณได้นะคะเพราะว่าฟอร์มที่เราตัดเนี่ย มันเป็นตัวที่ทำให้มันเกิด0ส่วน0พอดีพอ get ปะเห็นไหมมันได้ x ลบ3กับ x ลบ3อะแสดงว่าเจ้าตัว2ตัวนี้แหละ ที่ทำให้เกิดเทอม0ส่วน0เพราะงั้นถ้าเรา cancel ตัวเจ้าตัวปัญหาได้เจ้าตัวที่ทำให้เกิด0ส่วน0ได้เราก็แทนค่าต่อได้พอ get ไหม อันนี้คือไอเดียคร่าวๆแอบให้ spoil ไปด้วยว่าสมมติเราไปทำในห้องสอบแล้วมัน factor ไม่ออกจริงๆอะเราไปเล็งซิว่า มันต้องตัดเจ้าตัวปัญหาได้บางทีเราอาจจะเห็น key idea ว่าอาจจะต้อง factor ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดู18 18ตรงนี้ก็ลองไป factor เองได้นะนี่คือแบบใช้กฎ factor ที่พี่แอบสอนตะกี้ใช่ไหม x ลบ1หารด้วย x ลบ3 x ลบ1ใช่อันนี้ก็ตัดเห็นไหมเราตัดเจ้าตัวปัญหาได้แล้วที่ทำให้เกิด0ส่วน0เห็นปะเพราะเรา sub x เป็น1เนี่ยตรงนี้จะทำให้เกิด0ส่วน0แสดงว่าตัดไปแล้วก็สบายสิ sub ได้ใช่ปะก็ตอบเลย0นะคะ คราวนี้มาสถานการณ์ถัดมาที่บนล่างเนี่ยไม่ใช่ polynomial และมันอาจจะ factor ไม่ได้ นะคะถ้าสมมติเราเจอ root นะคะให้ conjugate conjugate ในที่นี้ก็คือให้คูณด้วยเครื่องหมายตรงข้ามเข้าไปนะคะก็คือสมมติเป็นฟอร์มที่ติด root นะคะจะเป็น root อย่างเดียวจะเป็น root 2ก้อนจะเป็น root ก้อนเดียวอะไรก็ได้ได้หมดเลย เครื่องหมายตรงข้ามในที่นี้คือ root 2ตัวลบกันหรือว่า1 root ลบอีกตัวเลขอีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะให้ปรับตรงกลางเป็นเครื่องหมายบวก นะคะก็คือเป็นการ conjugate แต่คราวนี้ถ้าเราคูณข้างบนตรงๆเนี่ยมันก็จะค่าไม่เท่าเดิมใช่ไหมแสดงว่าเราต้องคูณบนล่างนะคะเพื่อให้มันตัดกันได้1ใช่ปะคูณ1มันก็แบบจะได้ค่าเท่าเดิมประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นคูณให้ค่าเท่าเดิมก็คือจะต้องคูณบนล่าง อ่ะนี้เราเห็นปั๊บเนี่ยเราก็ conjugate ตัวที่มี root ทิ้งซะจะได้ไม่มี root ไง แต่อย่าลืมว่าเวลาเรา conjugate เนี่ยเรา conjugate แค่ตัวมี root นะคะ เห็นไหมเพราะฉะนั้น root x ลบ2เราก็เลยคูณด้วย root x บวก2นะคะแต่ว่าเวลาคูณต้องคูณบนล่างนะคะ ไปลอง conjugate ซิอันนี้พี่ไม่ทำอย่างอื่นเลยนะแค่ conjugate เวลา conjugate เนี่ย ทำไมถึงต้อง conjugate เพราะว่ามันจะทำให้เกิดเทอม a root a กำลัง2ลบ root b กำลัง2เห็นไหมแล้วจังหวะที่มันกำลัง2เนี่ยมันทำให้ root หายไงพอ get ปะ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมเราต้อง conjugate นะคะแสดงว่ารู้เหตุผลและทำไมถึงต้องคูณ เพราะงั้นคูณแค่ตัวที่มันเป็นปัญหาก็พอ ก็คือคูณแค่ตัวด้านบน คูณปั๊บจะได้ x ลบ4นะคะ ก็หารด้วย ด้านล่างทำเหมือนเดิมนะ ด้านล่างไม่ต้องคูณเข้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ คือเราคูณแค่ตัวปัญหาพอ อ่ะพอมาถึงตรงนี้ไหนลองดูซิทำอะไรต่อได้ไหม อันนี้ยัง factor ด้านล่างต่อได้นะคะ น้องบางคนอาจจะแบบพี่หนูเห็น root หนู conjugate อะไรเงี้ยไม่เอานะ ตรงนี้ไม่ต้อง conjugate แล้วนะคะ ไอตัวปัญหาโดน con ไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ทำต่อได้เลย x บวก4 x บวก2เห็นไหม คือ conjugate มาปั๊บเนี่ย ไอเจ้าตัวที่โดน conjugate เนี่ย มันจะเป็น factor หนึ่งของเจ้าตัวเศษส่วนอะไรนี่แหละ แล้วก็ตัดได้ พอตัดก็เห็นไหม ตัวปัญหาโดน can ไปแล้วนะคะ ก็คือ x ลบ4ส่วนด้วย x ลบ4คนนี้แหละ ที่ทำให้เราแทน4แล้วได้0เออลืมพูดเลยนี่พี่อาจจะรีบไปนิดนึง เราเจอโจทย์อย่างนี้เราแทนก่อนนะคะ ว่าแทน4แล้วมันได้0ไหมนะ โอเค อ่ะ คราวนี้มาตัดตัวปัญหาเสร็จแล้วก็แทนค่าลงไปเลยใช่ปะด้านบนก็จะเป็น 1 ด้านล่างก็เป็น4บวก4 root 4บวก2นะคะก็ไปคิดเลขต่อเป็นเท่าไหร่เนี่ย8 4ใช่ไหมตอบ1ส่วน32นะคะก็ตอบโอเคเนาะโอ้ยขอโทษนะวันนี้แบบไม่ค่อยมีเสียงเลย เสียงแหบ อ่ะคราวนี้มา 1.8 นะคะ ฟอร์มที่มัน undefined แต่ถ้าชีวิตแบบแทนค่าก็แล้วทำอะไรก็แล้วเนี่ย มันไม่ใช่0ส่วน0มันไม่ใช่ตัวเลขเนี่ย ก็ไปตอบ undefined ได้นะคะ ฟอร์มที่ตอบ undefined ก็คืออันนี้มันอาจจะเป็นแบบยังสอนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ จริงๆต้องไป take one side limit นะ อันนี้พี่แอบ spoil ก่อนว่าอาจจะตอบเป็น พูดเดียวเนี่ยสมมติเราลองแทนก่อน ลองแทนปั๊บได้2ส่วน0ใช่ไหม การที่ได้2ส่วน0เนี่ย มันคือจะไม่ใช่0ส่วน0ก็ไม่ใช่ จะทำต่อก็ไม่ได้นะคะ2ส่วน0ในที่นี้คือถ้ามันทำอะไรไม่ได้ต่อแล้วจริงๆเนี่ย แนะนำให้ไป take one side limit เพิ่มแล้วกันนะ one side เพิ่มนะคะ เผื่อจะได้เห็นภาพมากขึ้นว่ามัน undefined จริงไหมนะคะ หรือมันต้องทำอะไรต่อได้อ่ะแต่นี้แอบ spoil ไปก่อนว่าก็ตอบ undefined นี่แหละนะคะ ก็คือแบบ ควรพูดว่า undefined ขอโทษ ควรใช้คำว่า DNE สิ DNE นะคะ